จุดไหน ใช่ มือซ้ายมือขวาให้สัมพันธ์กันไล่ไปทีละจุด เก่งมาก ต่อเลยค่ะ
โพสใกล้เหมือนแล้ว
ต่อเลยค่ะ เมื่อกี้ล่าสุดอยู่ที่จุดไหน ไม่ต้องยกดินสอลูก พอยกดินสอผ่าจะงง นิ้วชี้ข้างนี้ก็ไล่มาว่าเขาไปจุดไหน เราจะได้ไม่งง น้องผามีสมาธิน้องผาไล่ตามเขาผาจะไม่งง ถูกไหมพี่ตะวัน น้องผาบังแม่แม่ก็มองไม่เห็น
ถูกค่ะถูกค่ะ ถูกค่ะ
ไปต่อ ไปอีกจุดหนึ่ง ใช่ค่ะลูกถูกแล้ว เลยแล้วค่ะ เลยแล้ว เลยแล้ว เลยแล้วใช่ไหมคะพี่ตะวัน
เลยค่ะ
พี่ตะวันลบให้น้องเลย เลยมาหนึ่งช่องแล้วค่ะ โอเค น้องผาใช้นิ้วชี้ชี้ เราถึงไหนแล้ว เราไล่มาถึงจุดไหนคะ
ถึงจุด
มันจะไปชี้ท่าตรงไหน สมองมึนสมองมึน
ใช่ไหมนี่
ใช่ น้องผาก็ไล่ขึ้นใช่
นี่ก็ขึ้นมา
มือซ้ายมือขวาน้องผาต้องสัมพันธ์กัน
เกิดอะไรใกล้แล้วอะ
อยู่ที่จุดไหนละไม่ จุดนั้นเสร็จไปแล้ว
ไม่ใช่ ดูดีๆสิ
ต่อไป
ต่อไป
เอามือซ้ายเก็บทำไมเอานี่ชี้อยู่นี่ชี้
จะเอาจุด ชี้ไว้
ต่อไปแล้วทีนี้ก็จึ๊ก
ลากไปยาวไปนู่นเลย นิ้วชี้ก็ชี้ไปด้วย เราไล่ถึงไหนแล้วคะ ต่อไปเราจะได้ไล่ถูก